สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ทรายก็เดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์เพื่อไปที่สนามบินสตึกบุรีรัมย์นะคะก็อยู่ไม่ห่างจากบ้านทรายนะคะเพื่อนๆก็มากับญาติๆค่ะมารับลูกสาว ซึ่งเดินทางมาจากกรุงเทพ ที่หมอชิต ลูกสาวบอกว่ามีคนเยอะมากเลยตัดสินใจ เดินทางโดยเครื่องบินดีกว่า เพื่อความปลอดภัยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะว่ามีคน เยอะไหมในวันนี้นะคะเพื่อนๆ บ้านของทรายก็จะอยู่ห่างจากสนามบินสตึก 45 กิโลเมตรนะคะเพื่อนๆตอนนี้ทรายก็มากับเพื่อนเพื่อที่จะมารับลูกสาว ในเที่ยวบิน ขาเข้าดอนเมือง 18:20 น.ถึงที่นี่ก็ 19:30 น.นะคะเพื่อนๆนั่งเครื่องของแอร์เอเชียนะคะตอนนี้ก็ถึงสนามบิน บุรีรัมย์แอร์พอร์ตแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวจะไปดูข้างในกันว่ามีคนเยอะแค่ไหนนะคะเพื่อนๆ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ได้อะไรลูก
อะไร ซื้อขนมมาให้แม่ด้วยเนี่ย
อะไรนะ
ซื้อขนมมาให้แม่ด้วย
ตอนนี้ลูกสาวก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆก็กลับบ้านพรุ่งนี้สายก็จะแจ้ง ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เพื่อที่จะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารนะคะเพราะว่า ลดการแพร่เชื้อไวรัสโคโรนาเพราะว่า คนมาจากกรุงเทพเราก็ต้องแจ้งนะคะและจะต้องกักตัวภายใน14 วันนะคะวันนี้สายก็มีของฝากเป็นขนมด้วยนะคะเพื่อนๆอร่อยมากเลย และวันนี้ทรายก็เตรียมห้องนอนสำหรับลูกสาวแล้วนะคะเพื่อนๆทรายก็จะทำตามระเบียบสังคมห่างกันไว้ไม่แพร่เชื้อเพื่อทุกคนนะคะ เราจะต้องรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมด้วยเพราะว่าไวรัสโคโรนาเราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ไม่ใช่ว่าไม่รัก แต่เราก็ป้องกันตัวเองไว้นะคะเพื่อนๆเพื่อสังคมและตัวเราเองนะคะ แต่ก็เป็นช่วงที่ดีคือใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะเพื่อนๆสายก็ดีใจที่ลูกสาวได้มาอยู่บ้านเราก็จะได้ทำกิจกรรมร่วมกันทำความสะอาดบ้านทำอาหารแล้วก็ดูแลน้องหมา กักตัวเอง 14 วันไม่ไปยุ่งกับสังคมนะคะ แล้วก็ไม่ไปงานสังสรรค์ห่างกันไว้เพื่อป้องกันไวรัสโคโรนานะคะเพื่อนๆ ในระหว่างที่ทรายกับลูกสาวอยู่บ้านนะคะเพื่อนๆก็มีผู้นำชุมชนแจ้งมาว่าให้ทรายกับพาลูกสาวไปรายงานตัวเนื่องจากว่าในเที่ยวบินวันที่ 24 นั้นมีผู้ติดเชื้อโคโรนา 1 คนของนกแอร์นะคะ แต่ว่าโชคดีลูกสาวมาในวันที่ 15 ของแอร์เอเชีย ก็ถือว่าเรา ไม่มีปัญหานะคะ ก็เลยสบายใจนะคะเพื่อนๆ อยู่บ้านก็ไม่ได้มีอะไรนั่งกินนอนกินแล้วก็ ดูข่าวนะคะเพื่อนๆ ก็ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส ถือว่าเราพักผ่อนไปในตัวนะคะเพื่อนๆสำหรับจังหวัดสุรินทร์นั้นก็มีผู้ป่วยไวรัสโคโรนาจำนวน 8 รายนะคะเพื่อนๆ ข้อมูลณวันที่ 31 มีนาคม 2563 ผู้ติดเชื้อก็จำนวน 8 ราย รับมาจากที่อื่นนะคะตอนนี้จังหวัดสุรินทร์ก็มี คนเดินทางเข้ามาไม่ต่ำกว่า 10,000 คนนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์จึงสั่งให้ทุกอำเภอดำเนินการป้องกันแก้ปัญหาเชื้อไวรัสโคโรนา 19 ให้พนักงาน ในพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัดนะคะเพื่อนๆ และก็มีการตั้งจุดตรวจตลอด 24 ชั่วโมงนะคะเริ่มตั้งแต่ 1 เมษายนถึง 15 เมษายนนี้ และบุคคลนอกพื้นที่ห้ามเข้าจังหวัดสุรินทร์ด้วยค่ะ